เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ หลังจากที่ตอนนี้ตัวทัพของซิงหลัวเองเนี่ยก็ถือว่าแพ้ให้กับสุริยันจันทราแบบราบคาบเลยนะฮะทุกคนแล้วกลายเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมศึกนะฮะเพื่อโจมตีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองทุกคนและดูเหมือนว่าสุริยันจันทราเนี่ยจะเดินหน้านะฮะเพื่อจัดการตัวจักรวรรดิเทียนหุนอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะทำให้ตอนนี้ฝั่งสื่อไหลเคอร์เองเนี่ยก็ทนดูไม่ได้เช่นกันนะฮะก็ได้มีการจัดเตรียมกองทัพเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีอีฮาวนี่แหละเป็นคนที่เป็นแกนนำแล้วก็เป็นตัวแทนของฝั่งสื่อไหลเคอร์นั่นเองทุกคนแล้วก็จะต้องไปร่วมมือนะครับกับฝั่งของตัวดยุกด้วยนะฮะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นการเปิดตัวตัวอีฮาวไปในตัวหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการทำศึกในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวรอรับชมไปด้วยกันแล้วกันนะครับและก่อนที่จะไปกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อแม่นๆกันทั้งนั้น
แม่นๆกันทั้งนั้น
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
ฮะ หวีเฮาเยี่ยมไปเลยเจ้ากลับมาอย่างปลอดภัยฮะ
กลับมาแล้ว
เออ อืม คราวก่อนเจ้ากลับมาก็ไม่ทักทายใครก็หายหน้าไปเลยเฮ้ยเจ้าไม่รู้สินะตอนนี้เราระดับเจ็ดสิบแล้วขาดแค่วิญญาณ
เงียบไปเลยอ๋อไอ้ชิวชิวเจ้าก็อยู่เหรอ
ข้าอยากตอบแทนที่ช่วยแม่และเข้าสำนักถังน่ะ
คราวนี้มีโชคสามชั้นเลยนะ
อืม ดีมากชิวๆ
ฮะ โชคดีอีกเหรอ
นี่ ถังอู่ถง
อุ๊ย ฮะ
อ๋อ
ใครอ่ะ
จริงๆมีความคล้ายชิวเอ๋ออยู่เนาะ ใช่ไหม ด้วยลุคที่โตขึ้นอ่ะ แต่มีความแบบ
ตงเอ๋อ
น่ารักน่ารักของแบบหวังตงอยู่
ฮะ อ๋อ ข้าไม่ใช่ตงเอ๋อ
อาจารย์ท่านนี้แซ่ถังชื่ออูถง เป็นสมาชิกสำรองของหน่วยตรวจสอบ
อ้าว อ๋อ
และจะร่วมงานครั้งนี้ด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง โอเค
อูถง สวัสดีจ้ะ ฮะ
กลับมาก็ดีแล้วล่ะ
นี่มันหวังตงเอ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็หวังตรงเออนั่นแหละ
ก่อนจะเริ่มภารกิจครั้งนี้ สิบพี่สามสิบพี่สี่ เราไปที่หอส่งวิญญาณก่อน
พิธีส่งวิญญาณเหรอเยี่ยมไปเลยหวีเฮ้าเจ้าจะส่งวิญญาณให้เราเหรอ
ไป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  หอส่งวิญญาณ
สำนักถังกับโรงเรียนช่วยเหลือกันมาตลอด
นั่นหวังตงเอ๋อไม่ใช่เหรอ
กำลังศึกษาอาวุธวิญญาณอยู่
ทำไมไม่รู้จักพวกเราล่ะ
ตงเอ๋อเพิ่งฟื้นได้ไม่นานนะ
สองสามปีมานี้ก้าวหน้ามาก
ข้าจะต้องช่วยนางฟื้นความทรงจำสักพัก
เรื่องนี้ต้องขอบคุณหวี่เฮ่านะ
<laughs> ทำสัญลักษณ์ได้
ศิษย์น้องเล็ก ค่ายกลที่เจ้าสร้างขึ้นมหัศจรรย์จริงๆ ธาตุแสงนี้เข้มข้นจริงๆ
หอส่งวิญญาณดูดซับธาตุแสงจากดวงอาทิตย์มาเก็บไว้ใช้ในพิธีส่งวิญญาณ
อืม เห็นปะ
คารวะท่านประมุข
โซลาร์เซลล์นะเนี่ย
รุ่นพี่หัวรุ่นพี่หัวมาแล้ว
อาจารย์ฮั่วข้าไม่เข้าใจเกี่ยวกับการส่งวิญญาณช่วยชี้แนะด้วย อาจารย์ฮั่วข้าอยากถามอันนี้ค่ะ
งงมากเลย
ข้าก็อยากรู้
อาจารย์ถามใครก็ตอบ
อาจารย์ฮั่ว
เราเป็นอาจารย์ฮั่วคนเดียวเลย
วันนี้อธิบายแค่นี้ก่อนนะข้ามีธุระ คราวหน้าจะสอนอีก
ขอบคุณ
ท่านประมุข
ขอบคุณค่ะ
อดเลย
เยี่ยมไปเลยเข้าใจคาถาวิญญาณยากๆนี่สักทีนะ
วิญญาณ มันคืออะไรเหรอ
สัตว์วิญญาณที่ยังมีสติและยินดีร่วมเป็นหนึ่งกับวิญญาจารย์ สำหรับสัตว์วิญญาณที่ใกล้หมดอายุขัย การอยู่ในตัวของวิญญาจารย์ก็เป็นการยืดอายุและก็มีโอกาสเป็นอมตะแม้จะน้อยมาก
อมตะเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง
ถ้าหากวิญญาจารย์บรรลุระดับพรหมยุทธ์สุดขีดก็เป็นไปได้นะ
ไม่พอ ต้องมีตำแหน่งเทพด้วย
อุ้ยห้ามพูด
ตำแหน่งเทพเหรอ
ห้ามพูด
ฮั่วหวี่เฮ่า
เห็นปะมีสัญลักษณ์เตือนปึ๊บปึ๊บ
ผู้โสพี่จี
คำต้องห้าม
ตามข้ามาเถอะ
อลังการเนาะ
นี่คือม้ามังกรสวรรค์ตบะหมื่นปีมีสายเลือดมังกรบริสุทธิ์แต่ตอนเด็กได้รับบาดเจ็บพอวิวัฒนาการถึงหมื่นปีจึงไม่มีปีกงอกออกมาทำให้พลังชีวิตลดลงจนใกล้หมดอายุขัยแล้วเป้ยเป้ยเจ้ามีวิญญาณยุทธที่มีพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงอันเข้มข้นมันเข้ากับเจ้าได้ดี
อ่า ฟอร์พี่เป้ย
ม้ามังกรสวรรค์ ให้ข้าช่วยให้เจ้าพ้นจากร่างอันร่วงโรยนี้ดีหรือไม่ ข้ารู้ว่าชีวิตวิญญาจารย์มนุษย์เทียบกับสัตว์วิญญาณไม่ได้เลย แต่หากเจ้ายินดีจะทำสัญญาวิญญาณกับข้าข้ารับรองว่าข้าจะทำให้เจ้ากลับมามีชีวิตใหม่ในอายุขัยที่จำกัดของข้านี้ขอให้มั่นใจข้า
โอ้ยใช้ความแบบ เชื่อใจเนาะ
ศิษย์พี่ใหญ่ ข้าจะเริ่มแล้วนะ
มา แล้วอีห้าวเป็นคนทำพิธีให้ด้วยนะ มา อืม อู้ มีปีกเลยอะ เห็นไหม happy ทั้งสองฝ่ายเลยเนาะ จริงชอบนะ เนี่ยเนี่ย ชอบการหลอมวิญญาณเนี่ย อืม
เป่ยเป่ยเท่เกินไปแล้ว
ว้าว
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง พลังเพิ่มขึ้นสองระดับ เป็นระดับเจ็ดสิบสองแล้ว <laughs> ขอบคุณมากม้ามังกรสวรรค์ยินดีด้วยศิษย์พี่ใหญ่
แต่เท่จริงนะ ชุดเมื่อกี้
ขอบใจนะเป้ยเป้ย
ต่อไปใครจะเรียกเจ้าว่ามังกรสวรรค์นะ
ยินดีด้วยมังกรสวรรค์ ตัวต่อไปคืองูอรชรสีชาติ มีตบะบำเพ็ญสามหมื่นปี
ใคร
นานๆมันมีร่างกายอ่อนนุ่มและถนัดการสู้ระยะประชิดเหมาะกับเจ้ามาก
อ่า นานๆ
การพูดคุยกับสัตว์วิญญาณก่อนทำพิธีส่งวิญญาณ คือกฎที่อุ๋ยเฮาตั้งขึ้น เอาใจแลกใจ ใช้ความจริงใจทำให้สัตว์วิญญาณซาบซึ้ง ถูกต้อง อีกอย่างสมองของมันขนาดใกล้เคียงกับมนุษย์ หากเชื่อมจิตกับวิญญาจารย์ที่เป็นมนุษย์จะเรียนรู้ได้
อื
พลังการต่อสู้ที่จะเพิ่มขึ้น
ม
เจ้ามิอาจดูแคลน แต่ว่ามันบาดเจ็บเพราะอัครพรหมยุทธ์ท่านหนึ่งของสื่อไหลเคอร์ และเจ็บปวดทรมาน
อุ้ย โอ้ย ยังเข้าใกล้ไม่ได้
เจ้า
สีชาติ พวกท่านไม่ต้องช่วย
ยังมีความระแวงในมนุษย์อยู่ไง โดนทำร้ายมาเนาะ
ขอโทษด้วย ที่มนุษย์ทำร้ายเจ้าจนบาดเจ็บถึงเพียงนี้
อีชาติ
ข้าเข้าใจ และรู้สึกได้ถึงความแค้นของเจ้า หากเป็นไปได้ ข้าก็ยินดีรักษาบาดแผลเจ้าให้หาย
อืม
มากกว่าให้เจ้ามาเป็นวิญญาณข้า ตั้งแต่ก่อตั้งหอส่งวิญญาณข้าก็ยิ่งตระหนักมากขึ้น
หนักสุดเลยอะ
ว่าระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณ
นานๆ
ไม่ควรเข่นฆ่ากันเหมือนในอดีต การเข่นฆ่าทำให้เรามีแต่ความแค้น ซึ่งจะกระทบถึงสมดุลของโลกทั้งใบ ข้าเจียงหนานหนานขอสาบานต่อฟ้า ว่าชีวิตนี้จะไม่ล่าสังหารสัตว์วิญญาณเพื่อให้ได้วงแหวนอีก
ว่า
หากผิดคำสาบาน ขอฟ้าดินลงโทษ
อืม
พูดได้ดีนะนั้นข้าก็เหมือนกัน ต่อไปจะไม่ล่าสัตว์วิญญาณเพื่อให้ได้วงแหวนอีก หากผิดคำสาบานขอฟ้าดินลงโทษ
เลิศ เลิศ
ถ้าพวกอุ๋ยห้ามขอสาบาน ข้าจะช่วยทุกคนหลอมรวมกับสัตว์วิญญาณด้วยสันติ
ผู้อาวุโสปี้จีข้าในนามสำนักถังจะสั่งสอนศิษย์ ให้รับวงแหวนวิญญาณจากวิญญาณเป็นหลักเพื่อเป็นแบบอย่างให้มนุษย์
เยี่ยม เยี่ยม
อืม
คำสาบานเนี้ยเนาะ
ไม่รู้ทำไม ถึงรู้สึกว่าในกลุ่มที่สาบานร่วมกันนี้ ควรจะมีข้าอยู่ด้วย ขอบใจพวกเจ้า ข้ารับรู้ถึงความจริงใจแล้ว นานๆเริ่มหลอมรวมกันเถอะค่ะ
มา โอ้ยต้องเก่งขึ้นเยอะแน่เลยอ่ะนานๆน่ะ นี่สามหมื่นปีเลยนะตบะนะ
ฮะ เออ
รัฐ
นานๆหายไปแล้ว
ใจเย็น
ดูเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่ามหัศจรรย์
อืม เหมือนทุกคนจะมีชุดเป็นของตัวเองเลยเนาะ หลังจากที่หลอมวิญญาณแล้วอะ ชุดใหม่ ว้าว อันนี้ดี ของนานๆดี
ข้าสัมผัสได้ว่ามันเรียนรู้ทักษะจากข้าไปสามอย่าง เคลื่อนที่พริบตาควบคุมแรงโน้มถ่วง กายสุวรรณไร้พ่ายและมันก็ยังเรียนรู้อีก
กายสุวรรณไร้พ่าย
ต่อไป ต้องเรียนรู้มากขึ้นแน่
นานๆเยี่ยมขึ้นอีกแล้ว ต่อไปเป็นตาข้าสินะรอไม่ไหวแล้วผู้อาวุโสพี่จีให้สัตว์วิญญาณออกมาเถอะ
ตัวอะไรเดีย
ฮะ
ตัวอะไร
นี่มัน สีซานสือ ใจรักที่มั่นคงของเจ้านั้นล้ำค่ามาก ข้าจะแนะนำให้ก็แล้วกัน
ฮะ
ฮะ
จริงปะเนี่ย ที่ตามหาปะเนี่ย ใช่ ใช่นี่คือสิ่งที่ตามหา เอาอย่าเพิ่งตุยสิ
เออ เออ
นี่คือเต่าสุวรรณอายุมันเพิ่งจะสามหมื่นปี ซึ่งควรเป็นวัยหนุ่มที่แข็งแรง แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดช่วงนี้พลังชีวิตลดลงอย่างรวดเร็ว ซานสือ เจ้ารีบผสานกับมัน
มา
เพื่อช่วยชีวิตมันเถอะ
เต่าสุวรรณมา
สวัสดีเต่าสุวรรณ ข้าคือสุยซานสือเจ้ายินดีมาเป็นวิญญาณข้าไหม
ห้องไม้น้ำไฟเฉียนคุนเจิ้นสิ้นข่านหลีเกินตุ้ย
ความจริงแต่พลังของซานสือนี่ก็ถือว่าแบบบัฟอยู่นะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบไอ้นี่จริงๆอะ เสริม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 เข้าไปเนี่ย เก่งนะ มาครับ กำเนิดใหม่ เต่าสุวรรณ หางเป็นงูด้วย <laughs> หัวเป็นเต่า ไม่ใช่หัวมังกรนะเนี่ย มันหัวมังกรนะเนี่ย หัวมังกรตัวเต่าหางงู
คราวนี้ ก็ต้องดูที่เต่าสุวรรณแล้ว
สุดยอดมากของซานซือเห็นไหมสุดยอดมาก
แค่อีกก้าวเดียวก็จะสำเร็จแล้ว ทำไมถึงลังเลล่ะ ผู้อาวุโสปี้จี การหลอมรวมระหว่างพวกเขาเกือบสำเร็จแล้ว แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ท่านยังมีภารกิจอื่นตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ
อืม รบกวนเจ้าแล้วนะ
เอ๊ะทำไมล่ะมันไม่ smooth หรอ
ศิษย์น้องเล็ก ทำไมเจ้าให้ผู้อาวุโสหลบไปล่ะ
ศิษย์พี่ใหญ่ อีกเดี๋ยวท่านก็รู้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
วงแหวนวิญญาณแสนปี เมื่อครู่พี่จีบอกว่าเต่าสุวรรณแค่สามหมื่นปีไม่ใช่เหรอ
จริงๆแสนปีเหรอ ว้าว ได้ของดีเฉย เห็นไหม นี่คนแรกเลยนะเนี่ยถ้าต่อจากอีห้าวมาเนี่ยซานสืออะ ได้แสนปีเนี่ย
ฮะ
นานๆข้าวิวัฒนาการเป็นวิญญาณเสวียนอู่สุวรรณแล้ว ระดับสูงกว่าเสวียนอู่ธรรมดาแต่จะเสถียรแล้ว
เสียนูสุวรรณ
ได้กลับมาเป็นเต่านินแล้วล่ะ
ข้าดีใจกับเจ้านะ
แหวะ
ฮะ
หึ
คลื่นไส้วะอยากจะอ้วก
อะไร
ข้าเปลี่ยนตอนนี้ได้ป่ะยังทันป่ะเนี่ย
เรื่องนี้ก็
เคลียร์กันเองเนาะ
อ้วก
นี่มัน ของความหวังแห่งการดำเนินวิญญาณ
ข้าขโมยมาจากวารีแห่งชีวิตของมหาจักรพรรดิคิดว่ากินมันเข้าไปจะช่วยให้ตบะบำเพ็ญเพิ่มขึ้นจนต่อยตีราชาหมีเตะถีบมหาจักรพรรดินำเผ่าเต่าสุวรรณปกครองทั่วทั้งป่าสิงโตได้
เฮ้ย
เจ้า
จ้า
ไปในทางสูงส่งมาก
แต่ใครจะรู้หลังจากทองความหวังชิ้นนี้คุ้นเคยกับร่างกายของข้ามันกลับดูดซับพลังชีวิตของข้าซะงั้นข้าทำทุกวิถีทางก็เอามันออกมาไม่ได
ข้าเข้าใจแล้วล่ะ
้
ตบะแสนปีของเจ้า ถูกทองความหวังชิ้นนี้ดูดซับเอาไปหมดสินะ
อืม
หากไม่ได้พวกเจ้าข้าคงต้องยกชีวิตให้มันแน่ๆ
กลัวกลัว
โอ้โห
แต่ดูจะเป็นตัวป่วนอยู่นะเต่าสุวรรณเนี่ย
เฮ้ย เออเออ
อะไร
นี่ความหวังของเจ้ากินทองความหวังชิ้นนั้นไปแล้ว
เอา เอา
ไม่จริงมั้งเนี่ยทองความหวังร้ายกาจเพียงนี้เชียวเหรอสิน้องเล็กอย่าทำให้กลัวสิ
เอาอยู่ได้ของดีเฉย
ม้ามังกรสวรรค์ งูอรชรสีชาติ
โหดีหมดทุกตัวเลยเนาะ
เต่าสุวรรณ
ดีหมดเลยอ่ะ
กายแท้วิญญาณยุทธเว่ยเป้ยเปิดตัวที่ระดับเจ็ดสิบสองกายแท้วิญญาณยุทธฝีซานสือเปิดตัวที่ระดับเจ็ดสิบสามกายแท้วิญญาณยุทธเจียงหนานหนานเปิดตัวที่ระดับเจ็ดสิบ
อืมไก่แท้วิญญาณยุทธ เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นั่นเองนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็ถือว่าเป็น อี พี แห่งการเตรียมตัวนะฮะเพื่อจะออกศึกกันเลยนะฮะทุกคนและครั้งนี้เนี่ยเราเองก็ได้เห็นการหลอมวิญญาณอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นการหลอมวิญญาณให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกสำนักถังนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้อีกสามคนเนี่ยที่ได้หลอมวิญญาณเพิ่มเข้ามานะฮะนั่นก็คือซานสือหนานหนานแล้วก็พี่เป้ยของเรานั่นเองทุกคนและต้องบอกเลยว่าโอ้โหสัตว์วิญญาณที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นนะฮะโดยเฉพาะตัวซานสือเองเนี่ยที่สามารถหลอมวิญญาณกับเต่าสุวรรณได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนนี่ถือว่าเป็นจุดที่ซานสือเองเนี่ยดีใจมากๆนะฮะแถมเต่าสุวรรณตัวนี้นะฮะที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าวงแหวนเนี่ยน่าจะประมาณ สามหมื่น เท่านั้นนะฮะแต่กลายเป็นว่ากลับกลายเป็น หนึ่งแสนปีทุกคนโอ้โหนี่ฝั่งของตัวอีห้าวของเราเนี่ยต้องให้ผู้อาวุโสปี้จีเนี่ยต้องออกไปจากตรงนี้ก่อนเลยนะฮะทุกคนก็ทำให้ตอนนี้ตัวซานสือเนี่ยเป็นคนที่สองของทีมนะฮะที่มีวงแหวนแสนปีนั่นเองทุกคนก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะฮะหรือว่าจะเป็นฝั่งพี่เป้ยกับนานๆเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าสัตว์วิญญาณเนี่ยก็มีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะฮะคิดว่า เราน่าจะได้เห็นการต่อสู้นะครับโดยการใช้กายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยที่มันมากๆแน่นอนทุกคนเพราะว่าตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โหทุกคนเนี่ยพร้อมสู้พร้อมรบมากๆเลยนะครับยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อแล้วกันนะครับว่าศึกครั้งนี้นะฮะเราจะได้เห็นฉากต่อสู้มันๆยังไงกันบ้างนะครับและนอกจากในทีมทั้งสี่คนแล้วนะครับตอนนี้ตัวหวังตงเองเนี่ยก็ได้เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆเองหลังจากที่ได้เห็นนะฮะก็เรียกหวังตงเป็นเสียงเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้ในฝั่งของอีเฮาเองเนี่ยก็บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าความทรงจำของหวังตงเองเนี่ยได้หายไปเกือบหมดนะฮะอาจจะต้องรอเวลาให้ตัวหวังตงเนี่ยฟื้นคืนความทรงจำไปก่อนนั่นเองทุกคนตอนนี้ก็ต้องให้หวังตงเนี่ยเปลี่ยนนะฮะเป็นถังอูถงไปก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะว่าฝั่งของหวังตงของเราเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกนะฮะที่เขาเรียกว่ามีความผูกพันครั้งก่อนเนี่ยเกิดขึ้นมานะฮะพอรู้สึกว่าฉากที่ทั้งสี่คนเนี่ยร่วมกันสาบานนะฮะตัวเองก็คิดในใจว่าเอ๊ะเหมือนตัวฉันเองเนี่ยก็ควรจะไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับนี่ก็อาจจะเป็นความรู้สึกแรกนะที่หวังตงเองเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะทุกคนคิดว่าเราว่าอีกไม่นานแหละทุกคนถ้าเกิดว่าได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะฮะหรือว่าได้สัมผัสกับบรรยากาศเก่าๆเนี่ยยังไงหวังตงเนี่ยต้องฟื้นความทรงจำได้อย่างแน่นอนนะฮะทุกคนเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยที่มากระตุ้นความทรงจำได้บ้างนะครับยังไงก็รอดูรอชมไปด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงใน อี พี นี้อามจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า อี พี ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ